สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเมาส์ข่าวดังเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราสองคนมีเรื่องราวคนในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันเหมือนเดิมค่ะอ่ะไปเริ่มกันที่คู่สามีภรรยาคู่แรกกันเลยค่ะ
ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่สำหรับคู่สามีภรรยาอย่างป๊อกและมาร์กี้นั่นเองค่ะที่หลายคนเนี่ยก็ต่างจับตามองว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวลือมาว่า นักร้องฮิปฮอปสุดฮอตแอบไปมีกิ๊กแล้วภรรยาเนี่ยก็คือเป็นนางเอกชื่อดังอีกด้วย
อื ม อ่า
หลายคนก็โยงไปต่างๆนานามากมายเลยทีเดียวหลายคนเนี่ยก็คือโยงไปที่คู่ของหนุ่มป๊อกและมาร์กี้นั่นเองค่ะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วเป็นที่เรียบร้อยจะเป็นยังไงไปฟังจากปากกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
แก้ข่าวหน่อยว่าเพราะว่าสำหรับพี่ป๊อกเขาจะโดนมองว่าชอบมีแบบสาวๆมาพัวพันมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ พี่กี้ไม่จำเป็นต้องแก้อะไรนะอืมใช่มันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องพูดอะให้คนดูเขาดูเองดีกว่า
พี่กี้มีการรับมือยังไงเพราะว่าคือเหมือนแบบลูกเราก็โตแล้วเหมือนบางทีแบบลูกอาจจะได้เห็นได้เจอได้อ่านอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ลูกยังไม่
อืม
ลูกเด็กมากยังไม่รู้เรื่องอะไรขนาดนั้นครับ
ตอนนี้เขาเด็กเขาอาจจะแบบยังไม่ได้ดูไม่ได้รู้เรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าแบบโตขึ้นแล้วเขาอาจจะแบบมีเห็นมีอะไรเงี้ยเขาก็ต้องเขาเรียกอะไรอ่ะเขาก็ต้องคิดเองเป็นในระดับหนึ่งเราก็ต้องสอนลูกให้คิดเองเป็นในระดับหนึ่งด้วยแล้วก็เขาก็ต้องรู้ว่าพ่อเขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ข่าวทั้งหมดมันมีผลกับความรู้สึกของตัวเองบ้างไหมพี่
มีไหมเหรอจะบอกว่าไม่มีเลยมันก็อาจจะแบบไม่จริงนะอาจจะสตรอเบอรี่ไปนิดนึงแต่ว่า แต่มันก็มาแล้วก็มันก็ผ่านไปค่ะ
เคยแบบถามเขาคุยกันไหมฮะเมื่อกี้กับคุณป๊อกแบบว่าแบบมันมีข่าว
มีแต่จับมือคุยกันครับพี่
ไม่ถามไหมพี่เขาว่าข่าวนี้จริงไหมไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
ร้อนจังเลยว้าว
เออ
อะไรนะคะ
พี่ป๊อกเคยเจอไหมแบบที่พี่ถามว่าเอ้ยข่าวนี้จริงไหมไม่จริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
ข่าวนี้จริงใช่ไหมเออ
มีไหม ไม่ค่อย
พี่ไม่เคยถามอะไรแบบนี้เลย
ไม่ค่อยอ่ะไม่ค่อย
คือเรามั่นใจในพี่ป๊อกมาก
ไม่ใช่หรอกแค่ว่าบางอันมันแบบว่า
อ้าวไม่มั่นใจเหรอ
ไม่ใช่หรอกแค่แบบว่าบางอันมัน เหมือนมันเขาเรียกอะไรมันไม่ได้ใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันไม่ได้ใกล้เคียงอืมถ้ารู้อาจจะรู้ก่อนข่าว ไม่ต้องรอให้ถึงข่าว <chuckles>
ไม่กังวลว่าเขามีเจตนาไม่ดีกับครอบครัวเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่มาสร้างความปั่นป่วนอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่รู้เจตนาเราไม่สามารถบอกได้ว่าแบบเจตนาแบบ ของคนที่ให้ข่าวแบบเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขี้เกียจเอามานั่งคิดว่าเจตนาของใครแบบคืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อย <chuckles>
อย่างตัวพี่ป๊อกเองเนี่ยความแบบเป็นผู้ชายเนาะแบบว่าเราตั้งใจที่จะทำให้แบบภรรยาเราสบายใจยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงเราไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าแบบความตั้งใจของเรา
โอ้ผมว่าเราผมไม่ได้นึกพูดตรงๆไม่ได้นึกถึงเรื่องนั้นเลยครับแล้วก็อยู่ด้วยกันทุกวันแล้วก็ ตารางงานทุกอย่างก็แชร์ด้วยกัน นอน4คนด้วยกันทุกวันมันก็ ไม่รู้จะคิดอะไรครับ
เรียกว่าทั้งคู่เนี่ยก็ออกมายืนยันแล้วเป็นที่เรียบร้อยว่าไม่ใช่ตนอย่างแน่นอน
อืม
แต่ว่าก็คือไม่ขอแก้ข่าว ก็คือให้ทุกคนเนี่ยดูกันเอาเองดูพฤติกรรมของทั้งคู่กันเอาเองว่าสรุปแล้วเนี่ยคืออะไรยังไงกันแน่แต่ทั้งคู่ก็ยังรักกันดี
อ่า อืม
ยังอยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูก 3-4 คนอะไรแบบนี้
อืมค่ะ
ก็คือความรักครั้งนี้ก็คือยังเหนียวแน่นอย่างแน่นอนนั่นเองค่ะ
ค่ะปิดท้ายด้วยหนุ่มสุดฮอตคนนี้อย่างไบร์ทวชิรวิชญ์ค่ะที่ว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวออกมาว่าแฟนคลับได้มีการจับจิ้นระหว่างไบร์ทวชิรวิชญ์และเบลล่ารานีนั่นเองค่ะเพราะว่าเขาทั้งสองคนค่ะมีภาพยนตร์คู่ด้วยกันหลังจากที่หลายคนได้ดูหนังเรื่องนั้นของเขาทั้งคู่เนี่ยกลายเป็นว่าเคมีเข้ากันมากๆก็เลยได้มีการจิ้นกันได้มีการปล่อยภาพคู่ปล่อยคลิปเบื้องหลังอะไรต่างๆนานาทำให้แฟนคลับเนี่ยลงเรือจิ้นหนักมากๆค่ะจะมีแฟนๆหลายคนค่ะเขาเชียร์ให้เขาทั้งสองคนเนี่ยเป็นแฟนกันไปเลยเพราะว่าสาวเบลล่าเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาเนี่ยไม่ติดเรื่องอายุไม่ติดเรื่องภายนอกไม่ติดเรื่องชื่อเสียงเงินทองแค่คุยกันแล้วมันคลิกมันใช่ก็คือใช่อย่างที่สาวเบลล่าบอกอะและล่าสุดไปเจอกับหนุ่มไบร์ทค่ะหนุ่มไบร์ทเขาได้มีการเปิดใจเรื่องกระแสจิ้นดังกล่าวด้วยไปฟังกันเลยค่ะ
อืม อืม
แต่กระแสไว้กับเบลก็มาเหมือนกันนะ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับหนังสนุกใช่ไหมชอบไหมครับอืม
ใช่คือกระแสไบเบลมาเยอะมาก
ขอบคุณครับอ๋อเหรอดีครับยินดีครับ
เป็นไงเราเหมือนเคมีเราก็ได้กับเบลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ผมว่าด้วยความที่ผมแบบผมเป็นคนอยู่กับ ผู้หญิงเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนมีความเป็น อยู่กับคนที่โตกว่าได้เลยมันก็เลยดูสนิทกันเร็วไม่ได้รู้สึกว่ามีกำแพงทางอายุอะไรก็คุยกันได้สนิทกันคุยกันได้ทุกเรื่องครับ
ซึ่งแฟนๆก็ได้จิ้นกันเพราะว่ามันมีคลิปบางมุมที่แบบพี่ไบร์ทแบบโอบเอวเบลล่านิดนึงอะไรเงี้ยแฟนๆก็จิ้นกัน
อ๋อเหรอ ผมต้องไงดี
เป็นจังหวะยังไงจำได้ไหมตอนนั้น
<laughs> ครับครับ
เป็นจังหวะยังไงคะตอนที่แบบ โอบ
อ๋อ ตอนไหนเนี่ย
เห็นเลยอ่ะ
อ๋อมีรูปด้วย
เรามีหลักฐานทุกอย่าง insert
เป็นหลักฐานว่ะ
จังหวะ
จำไม่ได้เหมือนกันครับ ขอโทษครับ
ใช่อาจจะแบบประคองหรือเปล่าคะหรือยังไง
ไม่ปกติแต่ผมแบบเวลานี้ผมจะเราไม่ได้จับเราจะแบบ อย่างงี้ใช่ใช่แบบประคองไว้ครับผม
แต่ถือว่าทำทานให้กับชาวจิ้นเขาจิ้นกันเลย
ทำทานไม่ทำทาน
แต่ว่า
ให้แฟนๆได้
ไม่ได้จิ้นกันอะไรอย่างงี้
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับก็เดี๋ยว
คืออย่างที่ไบร์ทบอกค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ยินดีถ้าหลายคนจะจิ้นไบร์ทเบลล่าไม่ติดเลยยินดีที่จะแจกโมเมนต์ความจิ้นความฟินให้กับแฟนๆแต่ว่าเขาก็บอกว่าเรื่องการที่มีคลิปออกมาว่าไบร์ทเนี่ยโอบเอวเบลล่าไบร์ทเขาบอกว่าเขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขาไปโอบเอวเบลล่าเพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างให้เกียรติผู้หญิงมากๆจะไม่แตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงเลยแต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าประคองจะถ่ายรูป
อืม จะล้มจะอะไร
ไบร์ทเขาบอกว่าอาจจะเป็นเพียงแค่การประคองเฉยๆแล้วอาจจะเป็นเรื่องของมุมกล้องก็เลยเห็นว่าเป็นการโอบเอวไปนั่นเองค่ะค่ะก็เสร็จสิ้นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงขอฝากรายการเมาส์ข่าวดังด้วยนะคะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์ค่ะ
และช่องทาง YouTube Madame Channel ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ